สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฟอกเกียร์สาขาหนองคายนะครับ อยู่ในซอยเทศบาล 35 นะครับ ใกล้ๆกับสี่แยกของสองห้องเพียง 300 เมตรนะครับ วันนี้เราจะมา แจ้งโปรโมชั่นนะครับ สำหรับเดือนมกราเป็นโปรโมชั่น ลดสินค้าของ ผลิตภัณฑ์ EZI นะครับ ทุกรายการนะครับ จะมีส่วนลด 50% นะครับ เป็นโอกาสดีของลูกค้าทุกท่าน สำหรับเดือนมกราคมนี้นะครับ เป็นการ สวัสดีปีใหม่จนถึงเดือนมกราคมนะครับ ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ของ EZI นะครับ ลด 50% เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ก็จะมีส่วนลด 100 บาทนะครับสำหรับงานฟอกเกียร์นะครับ จะมีส่วนลด 500 บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่เราจัดขึ้นมาเพื่อที่จะสวัสดีปีใหม่นะครับ สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ ร้านของเรานะครับ ก็ยังมีการบริการอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้างหัวฉีดนะครับ ดีเซลเบนซินนะครับ หรือว่าจะมี เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ เปิดอ่างเปลี่ยนกรอง หรือว่าจะเป็นแบบดูดนะครับ หรือจะเป็นการ flushing น้ำมันเกียร์นะครับ เป็นการฟอกเกียร์ สำหรับ งานเหล่านี้นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ สามารถนำน้ำมันเกียร์ที่ ลูกค้าเลือกไปแล้วนะครับ สามารถนำมาเปลี่ยนได้นะครับ ทางร้านอนุญาตให้หิ้วเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับงานฟอกเกียร์นะครับ ส่วนมากนะครับ จะมีอาการผิดปกติแล้วเข้ามานะครับ ก็จะแนะนำอย่างนี้นะครับ ระบบเกียร์นะครับ กับการบำรุงรักษาของเราเนี่ยครับ ก็เหมือนกับ ร่างกายของเรานะครับ ระบบเกียร์ก็เหมือนร่างกายของเรานะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติเราก็ต้องรีบไปหาหมอเพื่อทำการรักษานะครับอย่าปล่อยให้ เนิ่นนานหรือเรื้อรังนะครับ เพราะว่าจะทำให้ โรคเนี่ยมันกำเริบนะครับ หรือการสึกหรอเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับจนไม่สามารถทำการรักษาได้นะครับ เมื่อเราเจออาการผิดปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการเกียร์กระตุกนะครับ อาการ รอบสูงนะครับ แต่ว่า ความเร็วรอบไม่ขึ้นนะครับ เครื่องกับระบบเกียร์ไม่สัมพันธ์กันนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นการ แจ้งเตือนนะครับ ให้เราต้องรีบทำการแก้ไขนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่า เมื่อเกิดการเสียหายแล้วนะครับ เราจะ ให้กลับมาเหมือนเดิมนี่ก็คงยากนอกจากจะมีการเปลี่ยนนะครับ หรือการโอเวอร์ฮอน เปลี่ยนชุดคิดทั้งหมดนะครับ จนถึงจะหายนะครับ ก็ตรงนี้ก็ ฝากลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะครับ เรามีบริการที่ หนองคายนะครับ ตรงสี่แยกหนองสองห้องนะครับ มีปัญหาเรื่องระบบเกียร์นะครับ เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ เข้ามาเอารถมาทดลองขับนะครับ แล้วก็ มาคุยเรื่องปัญหากันว่าเราจะหาวิธีการแก้ไขยังไงดีนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ค่าใช้จ่ายของเรานะครับ ลดลงนะครับ เราจะช่วยให้หาวิธีเลือกวิธีการที่ save cost มากที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเราสแกนเราตรวจเช็คให้ฟรีนะครับ ทุกรายการนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพิกัดร้านนะครับ สี่แยกหนองสองห้องนะครับ ห่างจากสี่แยกประมาณ 300 เมตรนะครับ อยู่ในซอยเทศบาล 35 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ Facebook นะครับ EZI Care สาขาหนองคายนะครับ ก็มี YouTube แล้วก็มี TikTok นะครับ ก็พิมพ์คำว่า EZI Care สาขาหนองคาย หรือว่าจะ Search Engine นะครับ เข้าไปที่ EZI Care สาขาหนองคายนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ใน Google Map นะครับ ของเราก็ปักไว้หมดแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกในการติดตามของลูกค้านะครับ ฝากร้าน EZI Care ไว้ด้วยนะครับ เราก็จะมีบริการ ใหม่ๆนะครับ เข้ามา ภายในเดือน ภายในกลางปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งเป็นระยะนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์บริการฟอกเกียร์นะครับ ศูนย์บริการบำรุงรักษารถยนต์นะครับ EZI Care สาขาหนองคาย หรือจะเรียกว่าศูนย์ฟอกเกียร์ก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ